ในกาลครั้งหนึ่ง วันที่อากาศร้อนแรง ลมพัดอบอ้าว จนดินแตกระแหง มีอีกาตัวหนึ่ง บินไปมาอย่างเหน็ดเหนื่อย มันกระหายน้ำเหลือเกิน แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ไม่พบสายน้ำเลย มันบินไป บินมา ในที่สุดอีกาก็มองเห็นเหยือกน้ำเก่าตั้งอยู่ริมทาง หัวใจของมันเต้นแรงด้วยความดีใจ รีบโผล่ลงมาเกาะปากเหยือกน้ำนั้น แต่แล้วเมื่อก้มลงมอง น้ำในเหยือกมีเพียงเล็กน้อย อยู่ที่ก้นเหยือกเท่านั้น ปากของอีกามันสั้นเกินไป มันดื่มไม่ถึงเลย ตอนนั้นเอง แทนที่อีกาจะท้อถอย มันกลับนิ่งและใช้ความคิดต่อว่า เราจะทำอย่างไรดีหนอ จะยอมแพ้และปล่อยให้กระหายน้ำ หรือเราจะหาทางออกอะไรสักอย่าง มันเหลียวซ้ายแลขวา มองไปมองมา แล้วมันก็นึกขึ้นได้ อีกาค่อยๆบินไปคาบก้อนหิน ทีละก้อน ทีละก้อน หย่อนลงไปในเหยือกน้ำ ตั้ม ตั้ม เสียงหินกระทบกับน้ำ ลงไปถึงก้นเหยือก น้ำในเหยือกก็ค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น อีกาหย่อนก้อนหินลงไปอีกเรื่อยๆ จนในที่สุด น้ำก็ล้นขึ้นมาจนถึงปากเหยือก อีกาดีใจมาก รีบดื่มน้ำนั้น ให้ร่างกายได้ชุ่มชื่น และหัวใจก็พลอยเบาสบายอย่างมีความสุข คติสอนใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น การตั้งใจทำสิ่งใดด้วยความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ สุดท้ายแล้วก็จะบรรลุผลสำเร็จในวันหนึ่ง ดังอีกาที่ใช้ปัญญาและความเพียร แม้พบเจอปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ก็คิดหาวิธีค่อยๆทำจนพบกับความสำเร็จ